នេះនេះដងនេះ
เป็นเป็นฟาร์มที่
ថាពូដងដែល
ขอโทษนะครับข้างบนครับ
มึงรอมึงแล้วก็อยู่อ่าเต้นเนี่ยมันเต้นតិច
ตอนนี้เกาะซีเชลห้ามออกหมด เม็ดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ឥឡូវគេហាមណោះ ถ้าถ้าขายเนี่ย
ลูกนี้หนัก
ที่ลูกละเท่าไหร่
รับรับ
ถ้าไปขายเนี่ย ลูกเม็ดละแสนหนึ่ง
มวยมาแสนนะเนาะ
แล้วพัฒนาไป
แล้วแล้วแล้วขายขายให้ใครฮะถ้าถ้าขาย
ก็เราเราไม่เคยขายด้วยมาจะแลกเปลี่ยนกับสวนพฤกษศาสตร์
โอเค
ลูกเหมือนเหมือนก้นคน โอ้ยนี่ออกออกแล้ว ออกรากแล้ว เราทิ้งไว้ให้นาน
គាត់ចង់យើងមានបណ្ដាស្រុកខ្មែរ
ប៉ុន្តែបើភ័យដើមក៏អត់ចេញផ្លែទាំងអស់ទេវាមានវាមានថ្មតាមហើយក៏មានហ្នឹងហើយនៅបែក
ยังยังไม่ ยัง น่าเจ็ด ที่ช่างไม่ได้เอามาเลย
ผมផុតគឺម្ភៃគីឡូ
តែគាត់ថាចង់ទៅដាំនៅស្រុកខ្មែរម្ដងគាត់ជួយទៅដាំបាន តាម ក្នុង វត្តហ្មង
ប្រទេស ខ្មែរ បើសិនជាមានគឺល្អមែនតើ
គាត់ប្រជុំតែញឹកវា
តែជាដើមដើមឈើមួយដែល
เผื่ออันนี้ขาดตายเลย
ตายแล้ว
បើសិនជាไปปลูกที่กัมพูชา
ถ้าเผื่อเป็นสวนพุทธศาสตร์ด้วยกันได้ได้
โอเค គាត់ថាបើសិនជានៅក្នុងថ្ងៃដល់ ក្លឹង
តែ ពួកយើងក្មេងៗអាចឃើញម្ដងទេហើយអត់
โอ้สิบสองโล
មានអាយុ ប្រហែលជា សែសិបឆ្នាំជាង
ไม่เท่ากัน
តាមពិតទៅ
อันไหนง่ายๆตอนนี้
อันนี้ครับ ប៉ុន្តែ ពេលយើងពុះមក
อันนี้ครับ อันนี้ครับ สิบสาม อันนี้ครับ สิบสาม
สิบสาม
อย่าบอกว่านี่สิบสี่
สิบสี่
បាទ สิบสี่ ដើម្បី ដប់បួន
สิบสองสิบสามสิบสี่
តាមពិតទៅ គឺផ្លែអត់ទាន់ធំ ធំប៉ុណ្ណេះ
បាទ Amazing
ถ้าเย็น
ឯង
บางคนนี่อยากดูยกไปยกมาตายเลย
แล้วจะไปปลูก
អូមិនខ្ញុំភ្លេចយកទូរស័ព្ទ
យកមក
យកយកមក
ผมผมไม่ได้ถามนะท่านทูตถาม
งั้นเราอ้อมไปนู้นอ้อมไป
ចូលចូលមកអង្គុយខាងមុខសិនក៏បានដែរពីរនាក់ចូលนั่งนั่งตรงนี้ก็ได้ ก็ขอบคุณคุณโต้งที่มอบงานให้น้องๆได้ทำก็วันนี้ครับนิดๆหน่อยๆให้น้องๆครับเพื่อมีกำลังใจในช่วงโควิด สิบเก้า
From Thailand. Yes. We have Lamduan Forest.
បងឈប់បាទបងសំណាងដោះអាវធំចេញនៅក្រោយ
I help you.
ឲ្យអូនកាន់សិន
យើង
ដើមផ្កា រំដួលដែលជាផ្កាប្រចាំជាតិប្រទេសខ្មែរយើងខែមករាឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃពីរបាទវេលាម៉ោង។
ជាតិយើង